มี คนรับน้องกุ้งกิ่ม เล็กไปดูแลแล้วนะครับ ก็คือ JONSBO ซิงค์ใส่กับ แอล จี เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ได้ด้วย หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ได้ นี่เขาจะต้องเลื่อนขาตรงนี้ เลื่อนนิดนึงก็เสียบได้เลยผมลองแล้ว อันนี้จะไปอยู่กับอาจารย์ติ่งนะครับ อาจารย์ติ่งจะ นำซิงค์ตัวนี้ไปดูแล แอล จี เอ หนึ่งเจ็ด เห็นไหม ถ้าเลื่อนมาข้างล่างอาจจะเป็น หนึ่งเจ็ด ถ้าเลื่อนขึ้นข้างบนจะเป็น หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ ก็คือ หนึ่งสองศูนย์ ได้ด้วย หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ กับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เท่ากัน หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไม่เท่า ใหญ่กว่าเพื่อน ต้องขยายออกมา และขานี้ก็เลื่อนได้ เนี่ย เลื่อน เลื่อนเข้าเลื่อนออก จนมันพอดี ด้านนี้มันใส่ผิดด้านอยู่เห็นไหม ผมแก้ก่อน ผมใส่กลับด้าน ถ้าเราแพ็คไปแบบใส่ขาไปเลยแล้วแพ็คไปเลยอ่ะ อาจารย์ติ่งจะ ได้ไม่ต้องมานั่งประกอบดีไหม มีซิลิโคนติดไปด้วยนะ ให้อาจารย์ติ่งไปล้างเองนะ สภาพใหม่ ใหม่เกียบ ใหม่เกียม ไม่ ไม่ใหม่เอี่ยมแต่ใหม่เกียม อ่ะ นี่อย่างงี้ นี่อย่างงี้ อย่างนี้นะ อ่ะ เสร็จแล้ว แน่นๆเลย นี่น็อตแน่นๆสองตัวเลยนะ ตัวเนี้ย ซิงค์ตัวเนี้ยระบายความร้อนดีมาก เหล็กที่เขาให้มาแข็งแรงมาก บอกเลย เหล็กเนี่ย แข็งปักเลยอ่ะ โอ้ย เจ็บ แข็ง พัดลมก็ดี หมุนเสียงเงียบ ระบายความร้อนดี ขาแข็งแรง เนี่ย เดี๋ยวพอมาอาจารย์ติ่งก็แกะพัดลมออกก่อน แล้วก็ ทำอย่างนี้นะ แล้วก็ไขลงไป แต่ต้องแกะพัดลมออกก่อน พัดลมมันขาอย่างเงี้ย ดึงก็ออกแล้ว แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ แล้วก็ขัน ขันเสร็จแล้วค่อยใส่พัดลมเข้าไป จบ อ่ะ เราจะแพ็คแยกไปดีกว่า เอานี้ลงไปก่อน แล้วค่อยเอาอันนี้ตาม นี่ เราเข้าเกม Divinity แล้วเข้าไม่ได้ ยังไม่รู้เลยเพราะอะไร งงมาก ไม่รู้เพราะอะไร
แล้วใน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 ซีรีส์เขา ในใน ของเขาเข้ามา
อืม
ไม่จับอะไร
แพ็คให้อาจารย์ติ่ง
เกินหมาไปได้
อาจารย์ติ่งติ้งนะ
โอ้ ตั้งความว่าสามีมาแบบเราเนี่ย
นี่ ห่อด้วยสีดำ กึบกึบ กึบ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 
ทำไมต้องส่ง ตอนนี้
กึบกึบกึบ นี่
ไม่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไม่มีสมาธิเขาอยาก เขาอยากแพ็คไง ก็อยากแพ็คไงเขาอยากแพ็คแต่ไม่ยอม
นี่
ตกลงเชิญเขา ไปมา
ตัดอันนี้คือตัดให้มันดูสวยงามนะ ที่ตัด อ่ะ มันก็จะ พอแบบพอดีพอดีนะ อ่ะ อย่างนี้ แล้วด้านนี้ก็อย่างนี้ แน่นอยู่นะ ดูเหล็กสิครับ
เอาก็
เหล็กทองแดงสีไปสีไปทองแดงนะเนี่ย กลัวยัดไม่ลงไง ก็เลยแพ็คแบบนี้ไปก่อน จะให้เหลือที่ไว้หน่อยนึง แล้วก็ใส่ตรงนี้ มันจะพอดีเห็นไหม พอดีเลย มาเรามาห่อกัน ห่อด้านนี้แล้วกัน
ให้ที่ดีเล่นไหมล่ะ ใช่ไหมเราไปไหน
แบบนี้ แบบนี้นะ
เอา ทำไมมันซับซ้อนอย่างนี้
นี่
ก็ที่ดีไงไปเล่นมิดหรือที่บุกไปเล่นแครี่ แต่ประเด็นคือของ อยากเล่นมิด อ๋อแล้วแล้วออฟเลนอ่ะ
อย่างนี้
มาเล่น
แล้วก็
ไม่นี่ไงมาแล้วสไปเดอร์
อีกชั้นหนึ่ง แบบนี้
ของถ้าเป็นที่ โอเค สนุกกันเลย
แบบนี้นะครับ จะพอดีเลยเห็นไหม แข็งแรง แล้วก็ยัด นี่ลงไปสอดข้างๆ อย่างนี้ จนเต็ม อืม ใส่เข้าไป แบบนี้นะ อ่ะ ปิด ไป ไปหาอาจารย์ติ่งได้ แข็งแรง แน่นๆเลย ปึกๆเลย อาจารย์ติ่งจะได้มีซิงค์ที่ดี ระบายความร้อน เสียงเงียบ มีแสง อาร์ จี บี สวยๆเลย มีซิงค์ที่ดีนะ
แล้วทำไมบักจอยทำตัว
อ่ะต่อไป โอเค คลิปนี้เป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ
ใคร
ซิงค์กุ้มกิ่มน้อย กุ้มกิ่มเล็กไปสู่มืออาจารย์ติ่งนะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ